นเธอเช้าก็มีแต่
เม้นแบบนี้กรี๊ดหนักมาก ฟินไม่ไหวนนกุล เสิร์ฟลุคหล่อในชุดสูทเขียวเหนี่ยวใจ เล่าความปลื้ม ได้ร่วมรายการร้องข้ามกำแพง ฝั่งแอฟทักษอรเห็นแล้วไม่พลาดคอมเมนต์ทำ เอฟ ซี กรี๊ดกันสนั่น นับเป็นอีกหนึ่งหนุ่มฮอตมากความสามารถที่ต้องบอกว่าใช้ทั้งความหล่อและความสามารถตกสาวๆไปได้ไม่น้อยเลยทีเดียว สำหรับนักร้องหนุ่ม นนกุล ชานนท์ สันตินทรกุล ที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็กวาดเสียงกรี๊ดกราดและคอมเมนต์ชื่นชม จากแฟนๆไปแบบถล่มทลาย อย่างล่าสุดหลังจากที่มีโอกาสได้ไปร่วมโชว์ เสียงร้องผ่านรายการร้องข้ามกำแพง โดยได้ไปเป็นเกสพิเศษให้กับหนุ่มเจเจกฤษภูมิ ด้านหนุ่มนนกุลก็ได้ออกมาแชร์ เสิร์ฟความหล่อบาดใจในชุดสีเขียวลง ไอ จี ส่วนตัวพร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกว่าเป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มา หวังว่าเสียงจะไม่บาดหูทุกคนเกินไปนะครับ Honor to be here ครับ Hope my voice doesn't hurt your eardrum too much Hashtag ร้องข้ามกำแพง ซึ่งภายหลังจากที่หนุ่มนนท์ได้เผยโพสต์ดังกล่าวไปแล้วนั้น ก็มีบรรดาคนบันเทิงและแฟนคลับ แห่เข้ามาคอมเมนต์ ชื่นชมความหล่อเหลาและล้างหู รอฟัง รอติดตามหนุ่มนนกุลกันอย่างคับคั่ง ไม่เว้นแม้กระทั่งแอฟทักษอรที่ไม่พลาดเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าอยากฟังอยากฟัง แน่นอนว่าหลังจากที่ได้เห็นคอมเมนต์สั้นๆของสาวแอฟแล้วนั้น เหล่า เอฟ ซี ที่ทั้งเชียร์และทั้งจิ้นแอฟนนท์ต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์หวีดคอมเมนต์กรี๊ดกันสนั่นเลยทีเดียว เรียกได้ว่าไปร้องเพลงใกล้หูก็ยังเพราะเลยค่ะ เพราะแอฟทักษอรเขารอให้หนุ่มนนกุลไปร้องเพลงใกล้ๆให้ฟังอยู่นะคะ แต่ขอให้เป็นร้องเพลงรักหวานๆเหมือนเพลง ดาวหางฮัลเล่ที่ไปแอบดูด้วยกันมาอู้ขอขอบคุณ นนกุล และแอฟทักษอร
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ